เงิน สามพัน บาทไปที่เมืองพัทยาเมืองพัทยาก็เป็นม้าเร็วควบม้าบอกเองว่ามหาไทยออกอะไรบ้าง เขาออกแล้วก็เรื่องไฟส่องสว่างเสียอยู่ซอยนาเกลือสี่นะครับเดี๋ยวให้ตรวจสอบดูช่วง
ครูบอกเวลานั้นก็มาช่วยกันนะคะ ทีนี้เราก็จะได้อะไรเราก็รู้ ทีนี้พอมีอะไรแต่ละครั้งก็ขอให้เราร่วมมือกัน บ้านหนึ่งมาคนหนึ่ง
เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เมืองพัทยาได้ทำการลงพื้นที่ทำประชาคมชุมชนวัดช่องลม ณ ศาลาริมหาด หลังวัดช่องลม โดยมีนางจิดาภาสุวัฒถาภรณ์ นายภาสกรอยู่สมบูรณ์ และนายศุภฤกษ์ชมพูนุช สมาชิกสภาเมืองพัทยา ร่วมรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะแผนชุมชนของชาวบ้านชุมชนวัดช่องลม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่สำนักสวัสดิการสังคมร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ซึ่งมีนางพิสมัยพรหมชาติ ประธานชุมชนวัดช่องลม และประชาชนในชุมชนเข้าร่วมประชาคมเป็นจำนวนมาก สำหรับการลงพื้นที่ทำประชาคมชุมชนตามโครงการประชาคมและจัดทำแผนชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักสวัสดิการสังคมเมืองพัทยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้ประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการเสนอปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชุมชนของตน ตลอดจนร่วมกันกำหนดแนวทางในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ผ่านกระบวนการประชาคม ให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอีกทางหนึ่ง โดยแผนชุมชนที่ชาวบ้านชุมชนวัดช่องลมร่วมเสนอแนะในการประชาคมครั้งนี้ ได้แก่ให้ตรวจสอบร้านอาหารที่ส่งเสียงดัง มีกลิ่นอาหารรบกวน พร้อมทั้งมีการต่อเติมร้าน รุกล้ำที่สาธารณะ ซ่อมแซมเนินชะลอความเร็ว และเพิ่มเนินชะลอความเร็วที่บริเวณหลังวัด ในวัด ซ่อมแซมศาลาทำบุญหลังวัดช่องลม แก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด ซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง และขอติดตั้งถังดับเพลิงในชุมชน พร้อมทั้งให้มีการจัดอบรมดับเพลิงแก่ชาวบ้านในชุมชน ทั้งนี้เมืองพัทยาได้รับทราบแผนชุมชนดังกล่าว และจะมีการลงพื้นที่ทำประชาคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากครบทั้ง สี่สิบสอง ชุมชน ก็จะนำข้อมูลสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนแต่ละชุมชนมาวิเคราะห์ และนำไปสู่การจัดทำแผนงาน โครงการต่างๆ เพื่อบรรจุในแผนพัฒนาเมืองพัทยา ให้เกิดการพัฒนาชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.